ไปท่าอากาศยานเชียงใหม่นะคะที่พร้อมเต็มที่สำหรับมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่นาวาอากาศโทรณกรเฉลิมแสนยากรผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่นะคะเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปล่อยแถวเพื่อเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สี่ มกราคมให้เกิดความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและเกิดความประทับใจแก่ผู้ใช้บริการเนื่องจากในช่วงเทศกาลปีใหม่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวันคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวและประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากซึ่งการปล่อยแถวดังกล่าวเป็นการบูรณาการร่วมกันของเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงที่ปฏิบัติงานณท่าอากาศยานเชียงใหม่อย่างเช่นตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ทหารจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม และกองบิน สี่สิบเอ็ด ตลอดจนส่วนราชการสายการบินและผู้ประกอบการที่ให้บริการและอำนวยความสะดวกด้านต่างๆแก่ผู้โดยสาร ในขณะเดียวกันผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่พร้อมด้วยผู้บริหารท่าอากาศยานเชียงใหม่และผู้แทนส่วนราชการมอบของขวัญส่งความสุขในโอกาสวันคริสต์มาสให้แก่ผู้โดยสารผู้ใช้บริการและผู้ปฏิบัติงานภายในอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานเชียงใหม่สร้างรอยยิ้มและความประทับใจแก่ผู้โดยสารและนักท่องเที่ยว พร้อมกันนี้ยังส่งกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานผู้ประกอบการในการดูแลอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการมากกว่าช่วงเวลาปกติ ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่กล่าวว่าในช่วงเดือนธันวาคมท่าอากาศยานเชียงใหม่มีจำนวนผู้โดยสารเฉลี่ยวันละประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน คนเที่ยวบินเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เที่ยวบินเพิ่มขึ้นร้อยละสิบเจ็ดเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วและคาดว่าจะมีจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่และตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงดังนั้นขอให้ผู้โดยสารผู้ใช้บริการเผื่อเวลาในการเดินทางอย่างน้อย สอง ชั่วโมงโดยเฉพาะผู้ที่มีสัมภาระโหลดใต้ท้องเครื่องและขอให้เตรียมพร้อมปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยตามที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกำหนดไว้ด้วยค่ะ